ครับสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมทางช่องอีสานบ้านสวนป่าพี่น้อง ก็ตามเคยเนาะครับเนาะ สำหรับงานเจียระไนพลอยครับ ก็สำหรับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา นั่งเฮ็ดไอ้พลอยสี่เหลี่ยมก้นเพชรครับ สี่เหลี่ยมก้นเพชร ปกติแล้วนี่สิเคยได้ยินแต่ว่ากลมก้นเพชรเนาะครับเนาะ มาบัดนี้ครับหลังจากที่ซูมมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ก็คืองานที่เป็นงานแต่งอยู่เนาะครับเนาะงานแต่งว่าทันได้เจีย นี่ครับ เอาครับเฮ็ดจังไดทำจังไดกันเลยมาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับว่า เฮ็ดจังไดจังว่าเป็นเหลี่ยมเพชรครับปกติเคยได้ยินแต่ว่ากลมก้นเพชรครับ เอาโอเคครับบัดนี้ ก่อนอื่นขึ้นจากก่อนพี่น้อง ครับวันนี้หลังจากที่จักแลนได้เรียบร้อยแล้วครับนี่คือจักแลนได้เต็มที่แล้ว เดี๋ยวผมสิซูมให้เบิ่งตอนจังหวะการ การเกียร์เนาะครับเนาะการเกียร์กับเบิ่งเหลี่ยมครับ ว่าเหลี่ยมเพชรเป็นยังไง สี่เหลี่ยมเพชรเป็นยังไงครับปกติเคยเห็นแต่กลมก้นเพชร โอเคครับวันนี้แล้วมาเฮ็ดกัน อันดับแรกผมสิกดหน้ากระดานก่อน กัดหน้ากระดานครับ คือทำหน้ากระดานเนาะบ่ได้เอาเอาแบบทำหน้ากระดานก่อนครับ โอเคครับวันนี้มาเบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับหลังจากที่ผมทำหน้ากระดานแล้วครับนี่พี่น้อง นี่คือด้านหน้าเนาะ หน้ากระดานบัดนี้เหลือบ้าครับบัดนี้บ้ามันสิมีอยู่สี่เหลี่ยมครับบ้าสี่เหลี่ยม บ้าสี่เหลี่ยมบัดนี้ผมก็สิมาทำบ้าบ้าทั้งหมดนี่ครับบ้าทั้งหมดสี่เหลี่ยมนี่ครับ เอามาเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยครับบัดนี้ อันดับแรกผมสิมาแตะก่อนครับแตะ แตะนี่คือแบบลักษณะมากไว้ก่อนครับมากว่าว่ามันเฮากัดอยู่ตรงไหนของเหลี่ยมเนาะ กัดตรงบ่กัดกินใส่กินขวาบ่เนี่ยครับคือมากไว้ บ่ได้เฮามากได้แล้วเฮาก็กัดเอาเหลี่ยมครับคือทำเหลี่ยมครับบัดนี้ ทำเหลี่ยมเสร็จปั๊บเฮาก็เอาเงา เอาเงาเราขึ้นมาเบิ่ง อันนี้ได้แล้วเหลี่ยมหนึ่งครับบัดนี้หมุนมาเหลี่ยมสอง เฮาก็แตะอีกตามเคยครับ แต่อันนี้คือ mark ไว้ครับ mark ไว้แบบเบิ่งว่า เอ่อเฮาแตะถือหม่องใดหม่องใดครับ เรียบร้อยแล้วเฮาก็เอางอครับบัดนี้ บัดนี้มาหมุนใส่อีก เหลี่ยมหนึ่งครับเหลี่ยมที่ เหลี่ยมที่สาม ได้เหลี่ยมแล้วเขาเอางอครับบัดนี้ โอเคครับนี่ครับเรียบร้อยแล้ว ที่เห็นอยู่นี่เป็น หน้ากระดานครับ บัดนี้เบิ่งเหลี่ยมครับนี่ครับเหลี่ยมเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมจังซี่ อันนี้คือผมกัด กัดเปลือก กัดเปลือกเอาเงาเรียบร้อยแล้วครับนี่ บัดนี้เขาสิมาแซมครับแซม แซมไอ้มุมตรงหน้ากระดานครับแซมมุมแซมมุมตรงหน้ากระดานให้มันเป็นเหลี่ยม โอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อกันอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับวันนี้มาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับนี่ พี่น้องเห็นบ่นอเเหลี่ยมแซมครับนี่แซม แซมไอ้สองเหลี่ยมครับแซมสองเหลี่ยมแซมมุมหน้ากระดานเลยครับ กัดเป็นมุมหน้ากระดานมาในลักษณะแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ บัดนี้นี่นี่ฟัง นี่ครับฟังนี่คือบ่ท่านได้เห็นนี่ฟังนี่ ฟังนี่คือแซมมาแล้วครับแซมแซมตรงมุมหน้ากระดานนี่ครับ นี่ครับแซมมุมนี้ครับ แซมมุมหน้ากระดาน นี่นะครับนะ บัดนี้มันเหลืออยู่ อยู่สามเหลี่ยมครับมีเหลี่ยมนี่บ่ทันได้แซม แล้วก็เหลี่ยมนี่กับว่ากับบ่ทันได้แซมนะครับเหลี่ยมนี่บ่ทันได้แซมเหลี่ยมนี่บ่ทันได้แซม ก็คือแซมไปเหลี่ยมเดียวครับแซมให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวบัดนี้เขามาเฮ็ดแบบลักษณะเดียวกันนี่ครับแซมไปแบบคือๆกันนี่แหละ แซมไปทั้งหมดเลยครับให้มันครบสี่เหลี่ยมครับโอเคครับบัดนี้มาเบิ่งกันต่อ ครับขอคนที่ระวังไอ้ของ งานสี่เหลี่ยมไอ้ก้นเพชรเนาะพี่น้อง เวลาเกียร์นี่ก็ ควรหลีกเลี่ยงการแตะแตะทองแดงครับ เพราะว่างานตัวนี้มันเป็นงาน งานไอ้ส่วนมากปลายมันสิแหลมแหลมเนาะปลายแหลมปลายมันบ่ตู้ ปลายพ้อย เวลาไปกินกับทองแดงเราไปเฮ็ดให้ทองแดงบาดได้ง่ายครับ โอเคครับวันนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งอีกทีหนึ่งว่าแซมไปทั้งหมดแล้วสิเป็นจังไดครับแต่ว่าก็บ่ทันได้เสร็จดอก แซมให้เบิ้งเป็นขั้นเป็นตอนไปซะก่อนครับ เอาครับวันนี้เบิ้งครับวันนี้ มืออาจจะบ่นิ่งจักหน่อยพี่น้อง อันนี้คือลักษณะการแซมเนาะพี่น้องแซม ตอนนี้ก็แซมมาแล้วนะครับนี่นี่แซมแบบนี้ครับนี่ นี่ครับมันสิเป็นหนาจัวอยู่ระหว่างมุมนี่ครับ หางฝั่งข้างหนึ่งอย่าให้มันลงหอดขอบ แล้วอีกฝั่งข้างหนึ่งอย่าให้มันกินหน้ากระดาน เบียดไปฝั่งเหลี่ยมเหลี่ยมทางพุ่นครับคือระยะให้มันได้อยู่อยู่กลางกลางเหลี่ยมครับ กลางกลางเหลี่ยมกลางกลางสันเออกลางกลางเหลี่ยมกลางกลางสัน เออนี่ครับประมาณนี้ว่าผมก็บอกว่าถือพี่น้องเอ้ย กสิประมาณนี้ครับ มันก็สิเป็นทั้งหมดสี่เหลี่ยมเนาะนี่นี่ผมแซมแล้วครับ ผมแซมแล้ว วันนี้มาเบิ่งเอ่อตรงหน้ากระดานครับวันนี้ มาเบิ่งตรงหน้ากระดานก็สิประมาณนี้ตรงหน้ากระดาน ข้อสำคัญคือหน้ากระดานนี่ต้องรักษาแบบว่ารักษาไอ้ ให้มันเป็นเขาเรียกว่ารูป หน้าจอโทรทัศน์เออครับ เขาเรียกว่ารูปหน้าจอทีวีขาวดำเออประมาณนี้ <laughs> ผมก็พูดจักสิเปรียบเทียบจังไดหมายความว่าอยากก็อย่าให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับแต่ว่าก็อย่าให้มันเป็นเป็นหน้าพ้อยกลมครับ เอาครับวันนี้หลังจากให้พี่น้องเบิ่งแล้วผมก็สิมา มาทับสันเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมทับสันได้เหลี่ยมเหลี่ยมหนึ่งแล้วเอาให้พี่น้องเบิ่ง ว่า เป็นจังไดครับทับสัน เขาเรียกว่าทับสันเฮ็ดเฮ็ดจังไดกัน คืองานมันมันค่อนข้างที่ที่เหลี่ยมมันน้อยอีหลีครับเหลี่ยมน้อยเขาต้องระมัดระวังครับ แต่แห้งก็บ่ได้แต่แห้งก็ เบียดไปกินเหลี่ยมอื่นแล้วก็ มันบ่สวยงามครับ โอเคครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับหลังจากที่ผมแตะไปเหลี่ยมหนึ่งแล้ว นี่นี่นี่ครับโอเคเนาะบัดนี้เนาะพี่น้องหลังจากที่ ผมทับสันมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ก็สิประมาณนี้ครับเหลี่ยมทับสัน เหลี่ยมทับสันนี่ก็อย่าให้มันกินไอ้ กินขอบมาหลายโอ้พี่น้อง มันภาพเบลอหลายยังว่า มือก็บ่เทียงก็นี่ เบิ่งออกบ่เนาะพี่น้องนี่ ก็สิประมาณนี้เนาะประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้ วันนี้มาฟังนี่นี่คือบ่ทันได้เฮ็ดยังยังอยู่นี่ครับนี่ นี่ครับโอ้นี่นี่ชัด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 มากเลย ฟังนี่ฟังนี่บ่ทันได้เฮ็ดนี่บ่ทันได้ทับสัน มาเบิ่งฟังนี่ครับวันนี้ ฟังนี่คือทับแล้วครับนี่ฟังนี่ ฟังนี่ทับสันเรียบร้อยแล้ว โอเคครับวันนี้บ่บ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดให้มันเบิดทั้ง ทั้งไอ้หมดเลยครับเฮ็ดให้ทั้งหมดแล้วก็มากิ่งขอบกิ่งขอบแล้วมาให้พี่น้องเบิ่งกันอีกทีหนึงเนาะ โอเคครับมาเบิ่งต่อครับวันนี้ ครับวันนี้เรามาเบิ่งกันต่อวันนี้เบิ่งกันต่อพี่น้อง หลังจากที่ผมทับไปแล้ว ทับไปแล้วไอ้เหลี่ยมหนึ่งครับเดี๋ยวผมตั้งกล้องใหม่ก่อน ทับไปแล้วเหลี่ยมหนึ่งวันนี้ก็สิเหลืออยู่สามเหลี่ยมทับสันมันน่ะ ทับสันมันนี่ข้อควรระวังก็คือ ก็คืออย่าให้มันกินกินหน้ากระดานครับเหลี่ยมนี่อย่าให้มันทะลุหน้าหน้ากระดาน ถ้าเหลี่ยมถ้ามันถึงเหลี่ยมทะลุหน้ากระดานนี่ถือว่าพลอยนี่ใส่บ่ได้ครับเหลี่ยม คือว่าเหลี่ยมเหลี่ยมใส่บ่ได้งานใส่บ่ได้ ต้องรักษาหน้ากระดานไว้ให้มันคงรูไว้ครับคงรูไว้เป็นมุมเป็นฉากของมัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคอยคอยแตะไปเรื่อยๆครับค่อยๆเบิ่งไปเรื่อยๆมันสิยากแน่แต่ไอ้ตรงไอ้ ไอ้จิกมุมมันเนี่ยครับจิกมุมถ้าเม็ดใหญ่ก็บ่มีปัญหาดอกมันก็สิพอชัดอยู่แต่ว่าคันเป็นเม็ดเม็ดน้อยเนี่ยบ่ได้ โอเคครับนี่คือผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดเรียบร้อยแล้ววันนี้ผมสิกิ่งขอบ ถ้างานเม็ดน้อยถ้าเฮามือบ่เที่ยงพี่น้องคันมือบ่เที่ยงเฮาก็สามารถหัก หักมือเกียร์ลงต่ำๆได้กิ่งขอบไว้เลย แบบขอบเฮาบ่ต้องกิ่งเอาครับกี่เอาเลยครับใส่มือเกียร์กี่เอาเลย มันสิแม่นกว่ากัน โอเคครับวันนี้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยครับ มาบัดนี้ครับพี่น้องโอเคเรียบร้อยแล้วเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับเบื้องต้นจนจบเนี่ยก็สิประมาณนี้ครับนี่ประมาณนี้สี่เหลี่ยมเพชร นี่ครับ อันนี้ก็คือ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ที่เห็นเป็นข้าวหลามตัดอยู่ไอ้มุมนี่ก็คือ ก็คือทับสันครับทับสันขอควรระวังการทับสันก็คือ อย่าให้มันทะลุหน้ากระดานครับอย่าให้มันทะลุหน้ากระดาน ถ้ามันทะลุหน้ากระดานนี่เรียกว่าพ้อยพ้อยเบี้ยวครับเรียกว่าหน้ากระดานเบี้ยว หน้ากระดานมันเสียครับเสียรูปเสียทรงเลยครับ ภาพสิเบอร์เนี่ยจักน้อยหนึ่งพี่น้องเออเออนี่ชัดอยู่นี่เออนี่ประมาณนี้ครับ บัดนี้มาเบื้องหน้ากระดานพี่น้องมาเบื้องหน้ากระดาน ตรงนี้ตรงนี้คือหน้ากระดานครับนี่ นี่ครับโอ้หน้ากระดานเป็นเส้น <laughs> โอ้ย ก็อยากอายนะฮะนะมันมันเส้นนี้อย่างเนาะบาดนี้เนาะ เส้นเงาพ่อคือเส้นฝังฝังในหน่อยเนาะ เอาโอเคครับประมาณนี้ประมาณนี้พี่น้องประมาณนี้ เบิ้งตรงมุมหน้ากระดานครับเบิ้งเบิ้งตรงตรงมุมหน้ากระดานเนาะประมาณมุมหน้ากระดานนี่ครับ ถ้าเฮาแซม นี่นี่ครับแซมตรงขลามตัดมานี่ครับตรงทับสันมานี่ เห็นว่านะพี่น้องนี่ตรงตรงเห็นแม่แม่อยู่เนี่ยขลามตัดอยู่นี่ ถ้าแซมทะลุขึ้นมาตรงไอ้มุมนี่ครับ เรียกว่างานนี่ใส่บ่ได้เลยครับนี่ นี่ครับเรียกว่างานใส่บ่ได้ ต้องให้ต้องให้หน้ากระดานมันคงรูไปครับคงรูไป คงรูไปเป็น เป็น จอทีวีขาวดำเออครับแบบจอทีวีขาวดำจอนู่นบ้านเฮาน่ะ จอว่าจอนู่นสมัยก่อนครับว่าว่าเป็นจอแบนซุมื้อนี้ได้จอนู่นสมัยก่อนครับ เกิดท่านบ่เนาะพี่น้องเอ้ยผู้ใด สิฮู้จักบ่เนาะครับโบราณเติบอยู่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับ เอ่อเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ